อะไรเลี้ยวซ้ายเข้าเซ็นทรัลกัน โอ้โหแดด
โอ้โหตำรวจยังมา โอ้โหแล้วจะมีที่จอดไหมวะเนี่ย
คงจะมีอะเนาะ ไปได้ ถ่ายไว้เยอะไปตัดลงไปหลายคลิป
โอ้ยที่มัน
โอ้โห
ว้าวมาก
โอ้ยที่จอดรถเครื่อง
อืม
ดูที่จอดรถเครื่องดิ ที่จอดรถเครื่องยังเต็มมาก โอ
ว้าว้มาก
จะเดินตรงไหนก่อนมันกว้างขนาดนี้ดูดิฝั่งนี้บ้างดิ
รถไฟเขาสวยดีว่ะ
เนาะใหม่ๆ เราดูมุมนี้ดิ
อืม
ตื่นเต้นไหมลูก
ดูดิ โอ้โหแม่ง
ดูพี่ถ่ายได้
ยอด
ดูดิดูดิ ดู
อืม สวยมาก ลงจัดเลยนะ
มันไม่ขึ้นบนแล้ววะขึ้นไปเถอะ มีต้นไม้พี่ยามเซ็นทรัล
ไปก็ได้ ทางออกนี่ อืม
ไม่เข้าได้ไงดูชั้นดาดฟ้าดิ ชั้นดาดฟ้ายังเต็มอ่ะ
อ๋อที่ฟ้า เขามีหลังคาเว้ย
เนี่ยนี่อยู่ส่วนไหนของห้างยังเดินไม่ถูกเลยเนี่ย
อืม ตรงนี้ก็ได้นะคันนี้เกีย
ถ่ายต่อ โหดูดิ แน่น
ไปตรงไหนก่อน
เฮ้ยฝ่ามือเอ้ยไม่มี โหเต็มจริงอะ
อืม
ของแท้ โห
อ่านี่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 
ไม่ ได้แล้วเตรียมตัวถอยหลังกัน
เออเออใช่ไหน
ดูที่จอดรถ แน่นหมดเลยอะ นี่เราขึ้นมาชั้นดาดฟ้าเลยนะเพิ่งได้ที่จอดรถ ดูแน่นมาก ยาวๆเลย ในที่สุดเราก็ได้ที่จอดรถแล้ว
โชคดี